9 เดือนแล้ว หัก2เหลือ7 เดือน น้ำหนัก 7 เดือน 9.2 กิโล หมอว่าอ้วน อ้วน แต่ตัวยาว 75 แล้ว วันนี้โดนไป2 เข็ม ซ้ายและขวา เข็มหัดกับไข้หวัดใหญ่ อีก2 อาทิตย์ไปซัด IPD ต่อ พัฒนาการดี เหมือนเด็กวัย 11 เดือน สรุปว่าดีเกินเกณฑ์นะคะเธอ ด้วยความที่ซนมาก ต้องเอาเชือกพี่คุณมามัดไว้ ผิดไหม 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 ผิดไหม